โอ้เมื่อกี้หนูเผลอกดผิดต้องทักทายทุกคนใหม่เลยมาอะไรทักทายใหม่เลยกัน ใหม่ สวัสดีทุกคนนะเมื่อกี้พี่เปิ้ลกดผิดไปกดออกเฉยเลยมือลั่นประจำเลยเวลาอยู่บ้านเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากฝากมากดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะ แล้วก็นี้เดี๋ยวพี่เปิ้ลให้ดูบรรยากาศนอกบ้าน ไม่ใช่มันต้องดูตรงนี้ดิ
นี่ อย่ามาเที่ยวเปิดอะไร เออ
ให้พูด
พูดไม่ฟังอีกแล้ว จะฟาด
พี่เปิ้ลตนแม่ได้จนได้เลย เดี๋ยวให้ดูประตูประตูมันเป็นแม่เหล็กนะครับนะ เป็นใช่ไหม เอ๊ะ นี่คือที่ชาร์จแบตนะเดี๋ยวเปิดเอาให้ดู นี่นะคะคือที่ชาร์จแบตนะครับ ห้ามเอาไปเล่นเด็ดขาดนะครับเผื่อหัวที่ชาร์จนี่มันเสียบเข้านะครับ นี่คือ โทรศัพท์ที่พี่เปิ้ลเอาไว้เล่นนะครับ บ้านไหนไม่มีโทรศัพท์บอกพี่เปิ้ลได้เลยเดี๋ยวพี่เปิ้ลซื้อเครื่อง ซื้อ iPad ให้พันบ้านไหนไม่มี iPad อ่ะจะซื้อให้เลย มีเงินอยู่ประมาณมีเงินงบประมาณ 2,000 น่ะน่าจะซื้อได้ฮะ มีเงินอยู่ประมาณ 2,000 บ้านไหนไม่มี iPad เดี๋ยวพี่เปิ้ลซื้อให้ มาเดี๋ยวเรามาดูที่นอนกันเลย ที่นอนพี่เปิ้ล
นี่เอาไปทิ้งถังขยะ
แต่ พี่เปิ้ลเอา ไอ้นี่ไปทิ้งให้แม่ก้อยก่อนไอ้นี่นะคะเส้นผมเส้นผม
stop ก่อน stop ก่อน
แต่พี่เปิ้ลมาแป๊บนึง
stop ก่อน ทำไมผมมันร่วง อะไรพี่นก ทำอะไรอ่ะ
โอเคพี่เปิ้ลกลับมาแล้วเดี๋ยวเรา มาให้เดี๋ยวพี่เปิ้ลมาให้ดูที่นอนนะโอเค นี่คือตุ๊กตาที่ไว้ก่อนนะครับ พี่เปิ้ลเอาไว้เล่นชกต่อย เดี๋ยวดูการลีลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการลีลาของตุ๊กตากันเลย
โอ้ยนี่ก็มั่วอะไร
เริ่มเกมเลย
โอ้ยเปิ้ลเอามานี่อันนี้ใช้
จะไม่ยอมเอ็มนั่นหลัก เข้ามาแล้ว โอ๊ย จะถีบเขาแต่โดนเขาถีบ นาสันกัน ทางภาษา อย่า อย่า